สวัสดีค่ะ พบกับกิฟนิชาพาธรรมวิไลค่ะ แล้ววันนี้กิฟก็จะมาแนะนำหนึ่งสิ่งดีๆเพื่อสังคมให้กับท่านผู้ชม ในรายการ Good News ค่ะ ก็ประกาศผลรางวัลเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ กับงาน Thailand Innovation Awards 2016 หรือ TIFA กิจกรรมการจัดประกวดด้านการออกแบบแฟชั่นค่ะ กรมส่งเสริมอุตสาหกรรมค่ะ เขาก็ได้จัดกิจกรรมดีๆนี้ขึ้น เพื่อเฟ้นหานักออกแบบรุ่นใหม่ พร้อมพัฒนาสู่ดีไซเนอร์มืออาชีพ ภายใต้แนวคิด The Art of Asian Handcraft หรือนวัตกรรมฝีมือศิลป์แห่งเอเชียค่ะ งานประกวดครั้งนี้ค่ะ มีดีไซเนอร์สนใจเข้าร่วมสมัครเป็นจำนวนมากกว่า 300 คน และถูกคัดเลือกอย่างเข้มข้น จนเหลือผู้เข้ารอบ 12 คนรวม 3 สาขาค่ะ ได้แก่ สิ่งทอและเครื่องนุ่งห่ม เครื่องหนังและรองเท้า อัญมณีและเครื่องประดับ ที่มาร่วมผลิตผลงานต้นแบบจากแนวคิด ซึ่งมีผลงานที่มาเดินแบบกว่า 60 ผลงานค่ะ ใช้ระยะเวลาผลิตผลงานมากกว่า 60 วัน โดยการแนะนำด้านการออกแบบและการผลิตจากวิทยากรประจำสาขา และผู้เชี่ยวชาญทางด้านแฟชั่นมากกว่า 10 ท่าน เพื่อให้ผลงานออกมาได้น่าสนใจมากที่สุด สำหรับผู้ที่ชนะการประกวดในแต่ละสาขาค่ะ ก็จะได้รับรางวัลเงินสดมูลค่า 60,000 บาท พร้อมถ้วยเกียรติยศ ประกาศนียบัตร และโอกาสเดินทางไปดูงานฮ่องกง Fashion Week Spring Summer 2016 ที่ประเทศฮ่องกง ส่วนรางวัลรองชนะเลิศในแต่ละสาขาค่ะ ก็จะได้รับเงินสดมูลค่า 30,000 บาท และประกาศนียบัตร รวมมูลค่ารางวัลทั้งสิ้นกว่า 500,000 บาทค่ะ พวกเราทรูปลูกปัญญาค่ะ ก็ขอชื่นชมทุกผลงานการออกแบบ แล้วก็ขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ได้รับรางวัลด้วยนะคะสำหรับ Good News หนึ่งสิ่งดีๆเพื่อสังคมในคราวหน้าจะเป็นเรื่องอะไรนั้น อย่าลืมกลับมาติดตามชมกันนะคะ ส่วนวันนี้ค่ะกิ๊บต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ